สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปัญญาโบราณ ชาวยิวเป็นชนชาติที่โด่งดังในเรื่องสติปัญญาที่ลึกซึ้งและเฉียบแหลมมาอย่างยาวนาน พวกเขาให้ความสำคัญกับความรู้เป็นอย่างมาก ซึ่งเป็นสิ่งเดียวที่พวกเขาเชื่อว่าไม่มีใครสามารถปล้นไปได้ ในวิดีโอนี้เราจะขอนำเสนอเรื่องราวและคำคมที่ลึกซึ้ง ซึ่งเต็มไปด้วยภูมิปัญญาและแนวคิดที่ยอดเยี่ยมเกี่ยวกับชีวิตของชาวยิว เราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเรื่องราวเหล่านี้จะมอบบทเรียนอันทรงคุณค่าให้กับทุกท่านได้ ขอให้ท่านและครอบครัวพบเจอแต่สิ่งที่ดีงามนะครับ และนี่คือสามคำสอนอันลึกซึ้งของชาวยิวที่เราอยากจะเล่าให้ฟัง รับรองว่ามีเรื่องราวที่น่าประหลาดใจรออยู่ ดังนั้นอย่าลืมชมให้จบนะครับ หนึ่ง ถ้ากระดุมเม็ดแรกติดผิด เม็ดอื่นๆที่เหลือก็ยากที่จะแก้ไขให้ถูกต้องได้ ท่านผู้ชมครับ ในชีวิตปัจจุบันมีผู้คนมากมายที่มักจะรีบร้อน ไม่ไตร่ตรองให้รอบคอบก่อนลงมือทำสิ่งใด และเมื่อความผิดพลาดมันใหญ่เกินกว่าจะแก้ไขได้ พวกเขาก็ต้องมานั่งเสียใจในภายหลัง บางคนก็รู้ทั้งรู้ว่าตัวเองเริ่มมาผิดทางตั้งแต่แรก แต่ก็ยังดันทุรังไม่ยอมปล่อยวาง จนสุดท้ายก็ต้องมานั่งเสียดาย หรือแม้แต่ในโลกธุรกิจ มีหลายบริษัทที่เคยประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ แต่กลับหลงระเริงอยู่กับชัยชนะ ไม่ยอมปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ตลาดที่เปลี่ยนไป พวกเขารู้ว่ากำลังเดินผิดทาง แต่ก็ไม่พยายามเปลี่ยนแปลง หรือเปลี่ยนแปลงช้าเกินไปจนสายเกินแก้ สุดท้ายพวกเขาก็ต้องพบกับจุดจบที่น่าเศร้า เรื่องราวของโกดัก เค โอ ดี เอ เค คือตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดครับ โกดักเคยเป็นราชาแห่งวงการถ่ายภาพในยุค แปดสิบ แต่กลับล้มเหลวอย่างน่าเสียดายเมื่อสิบกว่าปีที่แล้ว อะไรคือสาเหตุที่ทำให้ยักษ์ใหญ่ระดับโลกต้องล้มลงเช่นนี้ คำตอบก็คือความดื้อรั้นของโกดักเอง ตอนที่กำลังอยู่บนจุดสูงสุดของความสำเร็จ พวกเขาตัดสินใจผิดพลาด และมัวเมาอยู่กับความสำเร็จในอดีตมากเกินไป จนมองข้ามเทคโนโลยีดิจิทัล และยังคงยึดมั่นกับเทคโนโลยีฟิล์มที่ค่อยๆ ล้าสมัยไปแล้ว กว่าที่พวกเขาจะรู้ตัวและเริ่มเปลี่ยนแปลง มันก็สายเกินไปแล้ว ในปีพศ สองพันห้าร้อยสิบแปด พนักงานคนหนึ่งของโกดักได้คิดค้นกล้องดิจิทัลต้นแบบตัวแรกขึ้นมา นี่คือการประดิษฐ์ที่สำคัญอย่างยิ่ง และจะส่งผลกระทบต่ออนาคตของวงการถ่ายภาพอย่างมหาศาล แต่ในตอนนั้นโกดักกลับไม่ฉวยโอกาสนี้เพื่อมุ่งเน้นไปที่กล้องดิจิทัล พวกเขายังคงทุ่มเททรัพยากรทั้งหมดไปที่ผลิตภัณฑ์ดั้งเดิมอย่างฟิล์ม และกระดาษอัดรูป และละเลยการพัฒนาเทคโนโลยีการถ่ายภาพดิจิทัลที่พวกเขาคิดค้นขึ้นมาเอง ผู้บริหารของโกดักไม่เชื่อว่าเทคโนโลยีดิจิทัลจะเป็นอนาคตของวงการ ผลลัพธ์ก็คือ ส่วนแบ่งการตลาดของบริษัทลดลงเรื่อยๆ เป็นเวลานานกว่าที่โกดักจะรู้ตัว และหันมาสนใจพัฒนากล้องดิจิทัล แต่พวกเขาก็ยังไม่ยอมทิ้งธุรกิจฟิล์มทำให้การเปลี่ยนแปลงเป็นไปอย่างเชื่องช้า บริษัทอ่อนแอลงเรื่อยๆ เพราะไม่สามารถแข่งขันกับคู่แข่งได้ แถมยังเกิดความขัดแย้งภายใน ระหว่างแผนกกล้องดิจิทัล และแผนกกล้องฟิล์มอีกด้วย ในขณะที่ฟูจิฟิล์ม ฟูจิฟิล์ม ซึ่งเป็นคู่แข่งในตอนนั้น กลับมองเห็นว่าอนาคตของวงการจะเปลี่ยนไปสู่ยุคดิจิทัล พวกเขาจึงกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง และค่อยๆ เพิ่มส่วนแบ่งการตลาด จนยังคงอยู่รอดมาได้จนถึงทุกวันนี้ กล่าวได้ว่า เทคโนโลยีดิจิทัลถูกคิดค้นโดยโกดัก แต่พวกเขากลับไม่ยอมพัฒนาเทคโนโลยีที่ตัวเองสร้างขึ้นมา และเมื่อรู้ตัวอีกทีก็สายเกินไปแล้วทำให้ต้องพบกับจุดจบที่น่าเศร้า หรือลองดูความล้มเหลวของยักษ์ใหญ่อย่าง Blockbuster Blockbuster ในธุรกิจให้เช่าภาพยนตร์ยุค สองพัน Blockbuster คืออาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ในสมัยนั้น แทบจะไม่มีคู่แข่งเลยก็ว่าได้ แต่เมื่อโลกค่อยๆ เปลี่ยนผ่านไปสู่การชมภาพยนตร์ออนไลน์ Blockbuster ก็ยังคงยึดมั่นกับธุรกิจให้เช่า ดี วี ดี แบบดั้งเดิม และยังคงมองว่าร้านให้เช่าแผ่นหนังคือคู่แข่งของตัวเอง จนกระทั่งปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด บริษัทถึงเริ่มตระหนักถึงอันตรายของธุรกิจออนไลน์ แต่ก็ยังไม่ยอมเปลี่ยนโมเดลธุรกิจอย่างเต็มตัว และยังคงมุ่งเน้นไปที่ธุรกิจรูปแบบเดิม จนกระทั่งในปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม บริษัทก็ล่มสลายและประกาศล้มละลายในที่สุด จุดจบของ Blockbuster เกิดจากการไม่ยอมปรับตัวตามสถานการณ์ตลาด ยังคงภักดีต่อธุรกิจให้เช่าแผ่นหนังแบบเดิมๆ ทั้งๆที่มีบริษัทหนังออนไลน์เกิดขึ้นมากมาย และมีสัญญาณชัดเจนว่าผู้ชมเริ่มทิ้งวิธีการดูหนังแบบเก่าไปแล้ว บทเรียนสำหรับพวกเราก็คือ คิดให้รอบคอบก่อนจะเริ่มทำอะไร พยายามศึกษาให้ลึกซึ้งที่สุดเท่าที่จะทำได้ และเมื่อรู้ว่ามีข้อผิดพลาด ก็ต้องรีบแก้ไขทันที อย่าปล่อยให้ถึงนาทีสุดท้าย ที่แม้แต่อยากจะแก้ไขก็ทำได้ยากแล้ว สอง เวลาที่ดีที่สุดในการปลูกต้นไม้คือเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้ว แต่เวลาที่ดีที่สุดรองลงมาก็คือตอนนี้ เวลาที่ดีที่สุดในการเริ่มทำอะไรบางอย่างก็คือตอนนี้ ถ้าคุณอยากจะวิ่งก็เริ่มวิ่งเลยตอนนี้ ถ้าคุณอยากจะออมเงินก็เริ่มออมเลยตอนนี้ ถ้าคุณอยากจะอ่านหนังสือก็เริ่มอ่านเลยตอนนี้ ถ้าคุณอยากจะเริ่มทำธุรกิจ ก็เริ่มทำเลยตอนนี้ บางทีการผัดวันประกันพรุ่งอาจเป็นนิสัยที่พวกเราหลายคนคุ้นเคยกันดี และมันก็คือนิสัยที่ขัดขวางเราไม่ให้ไปถึงความสำเร็จนั่นเองครับ มีเหตุผลมากมายเลยนะครับ ที่ทำให้พวกเราผัดวันประกันพรุ่ง หรือที่เรียกกันว่าไฟลนก้น ไม่ว่าจะเป็นเพราะวอกแวกไปกับสิ่งอื่น ความกลัวที่จะล้มเหลว กลัวคำวิจารณ์ที่ไม่ดี หรือไม่มีความสนใจในงานนั้นๆ ความจริงที่เห็นได้ชัดก็คือ เรามักจะผัดผ่อนสิ่งที่เราไม่อยากทำออกไปก่อนเสมอ จนกระทั่งใกล้จะหมดเวลา หรือความกลัวว่าจะทำไม่เสร็จมันรุนแรงขึ้นมา เราถึงจะยอมลงมือทำ การผัดวันประกันพรุ่ง คือนิสัยที่ไม่ดี ซึ่งส่งผลเสียมากมายต่อชีวิตของเราครับ มันทำให้เราทำงานไม่ทันเดดไลน์ เสียความน่าเชื่อถือจากหัวหน้าและเพื่อนฝูง พลาดโอกาสดีๆ ในชีวิตไปอย่างน่าเสียดาย และอื่นๆ อีกมากมายนับไม่ถ้วน เรื่องราวในประวัติศาสตร์จีน ช่วงสงครามฉู่ฮั่นได้บอกเล่าถึงยุคสมัยที่เต็มไปด้วยความวุ่นวาย กับการเผชิญหน้าระหว่างสองขั้วอำนาจ อย่างเล่าปังและเซี่ยงหวี ทั้งสองคนต่างก็เป็นบุคคลที่โดดเด่นในหน้าประวัติศาสตร์จีน เล่าปังมาจากครอบครัวชาวนาธรรมดา ว่ากันว่าเป็นคนเรียนน้อยและชอบสังสรรค์กับเพื่อนฝูง ในทางกลับกัน เซี่ยงอุ๋ยมาจากตระกูลขุนนางชั้นสูง เป็นผู้ดีมีสกุล ในช่วงแรกเริ่มนั้น กองกำลังของเซี่ยงอุ๋ยแข็งแกร่งกว่ามาก สร้างผลงานการรบที่ยิ่งใหญ่มานับไม่ถ้วน และเคยต้อนเล่าปังจนเกือบจนมุมมาแล้วหลายครั้ง แต่ทำไมสุดท้ายแล้วผู้ที่ได้รับชัยชนะกลับเป็นเล่าปัง ผู้ก่อตั้งราชวงศ์ฮั่นอันยิ่งใหญ่ ซึ่งนำพาประวัติศาสตร์จีนเข้าสู่ยุคทอง ไม่ใช่ช่อปาอ๋องเซี่ยงอุ๋ยผู้เกรียงไกร มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ครับ เหตุผลส่วนหนึ่งก็เพราะความลังเล การตัดสินใจที่ไม่เด็ดขาดของเซี่ยงอุ๋ยนั่นเองครับ เขาไม่ยอมฟังคำแนะนำของฟ่านเจิง และผัดผ่อนการกำจัดเล่าปังออกไป ทั้งๆที่มีโอกาสทำได้หลายต่อหลายครั้ง เหตุการณ์ที่โด่งดังมากในสงครามฉู่ฮั่นก็คือ งานเลี้ยงที่หงเหมิน เซี่ยงอุ๋ยปล่อยให้โอกาสทองในการกำจัดคู่แข่งที่น่ากลัวที่สุดหลุดลอยไป และหลังจากนั้นกองกำลังของเล่าปังก็ค่อยๆเติบใหญ่และแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ จนนำไปสู่ผลลัพธ์อย่างที่เราได้ทราบกันดี แต่ไม่ใช่แค่เรื่องในประวัติศาสตร์นะครับ คนที่ประสบความสำเร็จในยุคปัจจุบัน หลายคนก็เคยมีนิสัยผัดวันประกันพรุ่งเหมือนกัน แต่พวกเขาเรียนรู้วิธีกำจัดมันออกไป เพื่อทำให้ชีวิตดีขึ้น และคว้าความสำเร็จอันงดงามมาได้ ตัวอย่างเช่น มหาเศรษฐีแห่งวงการเทคโนโลยีอย่างบิลเกตส์ เขาเคยบอกว่าเขามีนิสัยชอบผัดวันประกันพรุ่งตอนที่ยังเรียนอยู่ที่ฮาร์วาร์ด เขามักจะรอจนไฟลนก้นก่อนถึงจะเริ่มอ่านหนังสือสอบ แต่พอหลังจากก้าวเข้าสู่โลกธุรกิจ บิลเกตส์ตระหนักว่านิสัยนี้จะเป็นอุปสรรคขัดขวางความสำเร็จของเขา เขาจึงพยายามอย่างหนักเพื่อกำจัดนิสัยที่ไม่ดีนี้ทิ้งไป และเขาก็ทำสำเร็จ อาจกล่าวได้ว่า ส่วนหนึ่งของความสำเร็จของเขาก็มาจากการที่เขารู้วิธีกำจัดนิสัยที่ไม่ดีนี้นี่เองครับ หรืออย่างวิกเตอร์อูโก นักประพันธ์ผู้ยิ่งใหญ่ชาวฝรั่งเศส เขาเคยผัดผ่อนการเขียนผลงานชิ้นใหม่ของตัวเองออกไปเรื่อยๆ เพราะมัวแต่ไปทำโครงการอื่น และต้อนรับแขกเรือ จนสำนักพิมพ์เริ่มหมดความเชื่อมั่น และกำหนดเส้นตายสำหรับหนังสือของเขา วิกเตอร์อูโกจึงต้องคิดค้นวิธีแปลกๆ เพื่อเอาชนะนิสัยผัดวันประกันพรุ่งของตัวเอง เขาเก็บเสื้อผ้าทั้งหมดของตัวเองใส่หีบ แล้วล็อกกุญแจไว้ เพราะเมื่อไม่มีเสื้อผ้าจะใส่ออกไปข้างนอก ท่านนักประพันธ์ผู้ยิ่งใหญ่จึงสามารถจดจ่ออยู่กับการเขียนหนังสือ และทำมันจนเสร็จสิ้นก่อนกำหนด และหนังสือเล่มนั้นก็คือ นวนิยายเรื่อง คนค่อมแห่งนอตรดัม ผลงานชิ้นเอกที่ไม่มีวันตายของวงการวรรณกรรมนั่นเองครับ อับราฮัมลินคอล์นเคยกล่าวไว้ว่า คุณไม่สามารถหลีกหนีความรับผิดชอบของวันพรุ่งนี้ได้ ด้วยการหลีกเลี่ยงมันในวันนี้ หรืออย่างที่นักประพันธ์ชื่อดังลีโอตอลสตอยกล่าวไว้ คำแนะนำของข้าพเจ้าคือ อย่าเลื่อนสิ่งที่ทำได้ในวันนี้ไปทำในวันพรุ่งนี้ ความลังเลคือศัตรูตัวฉกาจที่สุดของเวลา แล้วเราจะกำจัดนิสัยผัดวันประกันพรุ่งนี้ได้อย่างไร ลองทำตามวิธีเหล่านี้ดูนะครับ เพื่อช่วยให้คุณหลีกเลี่ยงการผัดวันประกันพรุ่งได้ หาคู่หูที่ไว้ใจได้ การมีคนที่มีความรับผิดชอบหนึ่งคน หรือมากกว่านั้น คอยอยู่เคียงข้าง จะช่วยให้คุณหลีกเลี่ยงการผัดวันประกันพรุ่งได้มากเลยครับคำเตือน คำกระตุ้นด้วยวาจา สิ่งนี้ไม่เพียงแต่จะช่วยให้คุณเลิกผัดวันประกันพรุ่ง แต่ยังสร้างแรงผลักดันทางใจ ให้คุณรู้สึกรับผิดชอบต่องานมากขึ้นด้วย เพราะเมื่อรู้ว่ามีคนอื่นคอยจับตาดูอยู่ คนเรามักจะมีความรับผิดชอบมากกว่าตอนที่อยู่คนเดียวครับ สร้าง To Do List หรือรายการที่ต้องทำ การมีรายการสิ่งที่ต้องทำให้เสร็จ เป็นวิธีที่ดีมากในการหลีกเลี่ยงการผัดวันประกันพรุ่ง ในรายการนั้น คุณอาจจะเขียนกำหนดเวลาที่ต้องทำให้เสร็จลงไปด้วย และแจ้งให้ผู้ที่เกี่ยวข้องกับงานนั้น หรือคนใกล้ชิดของคุณทราบ เพื่อสร้างความรู้สึกเร่งด่วนให้กับงานนั้นๆ จินตนาการถึงรางวัลที่จะได้รับเมื่อทำสำเร็จอยู่เสมอ ความจริงก็คือ หลายคนไม่ยอมเริ่มต้นทำอะไรสักอย่าง ก็เพราะพวกเขาไม่มีเหตุผลดีๆ พอที่จะเริ่ม ดังนั้นจงพยายามหาเหตุผลให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพื่อให้ตัวเองต้องเริ่มงานทันที ลงมือทำซะ พวกเราหลายคนลังเลที่จะเริ่มต้น เพราะกลัวความล้มเหลว กลัวเสียงตอบรับในแง่ลบ เมื่อรู้สึกแบบนั้นให้นึกถึงสโลแกนของ Nike ที่ว่า just do it แค่ลงมือทำ วิธีที่เร็วที่สุดที่จะขจัดความกลัวและความกังวลก็คือ การลงมือทำมันซะ การไม่ทำอะไรเลยนั้นเลวร้ายยิ่งกว่าความล้มเหลวเสียอีก เพราะฉะนั้นแค่ลงมือทำครับ แล้วความกลัวจะค่อยๆจางหายไปเอง เมื่อนกพิราบเป็นเพื่อนกับอีกา แม้ปีกของมันจะยังคงเป็นสีขาว แต่หัวใจของมันก็ค่อยๆกลายเป็นสีดำ จงพยายามจำกัดการคบค้าสมาคมกับความสัมพันธ์ที่ทำให้คุณรู้สึกแย่นะครับ โบราณท่านว่าไว้ว่า คบคนพาล พาลพาไปหาผิด คบบัณฑิต บัณฑิตพาไปหาผล หรือดังที่แอนโทนี โรบินส์เคยกล่าวไว้ว่า คุณภาพชีวิตของเราก็คือคุณภาพของความสัมพันธ์ที่เรามี เพื่อที่จะประสบความสำเร็จในชีวิต เราต้องรู้จักสร้างสายสัมพันธ์ที่มีคุณภาพนะครับ ความสัมพันธ์ที่ดีจะช่วยให้คุณประสบความสำเร็จและก้าวไปได้ไกลขึ้นในชีวิตและการงาน นั่นคือความสัมพันธ์กับคนคิดบวก ร่าเริง กระตือรือร้นที่จะเรียนรู้และรู้จักรับฟัง หากรอบตัวคุณมีแต่คนคิดลบ มันก็ยากมากที่คุณจะสามารถคิดบวกได้ หากข้างกายคุณมีแต่คนผัดวันประกันพรุ่ง คุณก็จะติดนิสัยแย่ๆนั้นมาได้โดยง่าย ความสัมพันธ์เหล่านี้จะฉุดรั้งรุนให้ต่ำลง และส่งผลเสียต่อคุณอย่างแน่นอน เหมือนดังสุภาษิตที่ว่า อยากรู้จักใครคนหนึ่งว่าเป็นคนอย่างไร ให้ดูที่เพื่อนของเขา หรืออย่างเรื่องราวของมารดาของเมิ่งจื่อที่ต้องย้ายบ้านถึงสามครั้ง เพื่อสร้างสภาพแวดล้อมที่ดีที่สุดให้กับลูกชาย มารดาของเมิ่งจื่อเข้าใจอย่างลึกซึ้งว่าสภาพแวดล้อมส่งผลต่อลูกชายของเธอเพียงใด ดังนั้นบ่าจึงไม่ลังเลที่จะย้ายบ้านครั้งแล้วครั้งเล่า จนกระทั่งครั้งที่สามเมื่อย้ายไปอยู่ใกล้โรงเรียน ซึ่งทำให้เมิ่งจือขยันหมั่นเพียรในการเล่าเรียน บ่าถึงได้วางใจ และในเวลาต่อมาเมิ่งจือก็ได้กลายเป็นนักคิดผู้ยิ่งใหญ่ และได้รับการยกย่องเป็นปราชญ์ท่านที่สองในลัทธิขงจือ หรือลองจินตนาการถึงเรื่องราวของชายหนุ่มคนหนึ่งดูนะครับ ชายหนุ่มผู้ซึ่งเคยเป็นคนดี มีจิตใจเมตตา ซื่อสัตย์และมีความเคารพในตนเอง แต่ทุกอย่างก็เปลี่ยนไปเมื่อเขาถูกจับเข้าคุกในข้อหาที่เขาอาจไม่ได้ก่อ สภาพแวดล้อมในเรือนจำได้เปลี่ยนตัวตนของเขาไปโดยสิ้นเชิง เมื่อเขากลับมายังหมู่บ้านเดิม เขาก็ได้สูญเสียจิตใจที่ดีงามของตนเองไป และไม่ได้เป็นคนเดิมอีกต่อไปแล้ว ไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลย ที่เรามักจะเห็นว่า รอบตัวของคนที่ประสบความสำเร็จ มักจะมีคนที่ประสบความสำเร็จคนอื่น ๆ อยู่เคียงข้างเสมอ คนที่ประสบความสำเร็จมักจะตระหนักและตั้งใจสร้างความสัมพันธ์ที่มีคุณภาพให้กับตัวเอง พวกเขาเลือกคบคนรอบข้างอย่างระมัดระวัง พวกเขาให้ความสำคัญและทุ่มเทเพื่อบ่มเพาะความสัมพันธ์ที่ดีเหล่านั้น มิตรภาพระหว่างบิลเกตส์และวอร์เรน บัฟเฟตต์เป็นสิ่งที่หลายคนชื่นชม มิตรภาพของมหาเศรษฐีทั้งสองคนนี้ยืนยาวมากกว่า สามสิบ ปี ซึ่งไม่ใช่ช่วงเวลาสั้นๆเลย พวกเขาพูดคุย แบ่งปัน และช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ทั้งในเรื่องงานและชีวิตส่วนตัว บิลเกตส์เคยบอกว่าตลอด สามสิบ ปีที่ผ่านมา เขาได้เรียนรู้สิ่งล้ำค่ามากมายนับไม่ถ้วนจากวอร์เรน บัฟเฟตต์ เห็นได้ชัดว่าความสำเร็จของบิลเกตส์ วอร์เรน บัฟเฟตต์ และคนอื่นๆ ส่วนหนึ่งก็มาจากผู้คนรอบข้างพวกเขานั่นเอง เพลโต นักปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ก็เคยกล่าวไว้ว่า มนุษย์เราก็เปรียบเสมือนผืนดิน พวกเขาสามารถหล่อเลี้ยงเราและทำให้เราเติบโตขึ้น หรือในทางกลับกันก็สามารถขัดขวางการเติบโตและทำให้เราเหี่ยวเฉาได้เช่นกัน ดังนั้น หากคุณปรารถนาที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตและการงาน ก็จงเริ่มคัดกรองความสัมพันธ์รอบตัวคุณเสียแต่วันนี้ พยายามสร้างและหล่อเลี้ยงความสัมพันธ์กับผู้คนที่ช่วยผลักดันให้เราก้าวไปข้างหน้าและพัฒนาตนเอง ในขณะเดียวกัน เราก็ควรจำกัดการติดต่อกับความสัมพันธ์ที่ส่งผลเสียหรือฉุดรั้งเราให้ต่ำลงนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมวิดีโอจากช่องปัญญาโบราณ หากคุณชื่นชอบเนื้อหาดีๆแบบนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆจากเรา เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง สามารถแบ่งปันเรื่องราวของคุณได้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างเลยนะครับ